สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมีสเปรย์เซรั่มมาแนะนำค่ะตัวนี้นะคะนี่ Inkiss Magic แ a i นะคะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นตัวโปรดของจ้าณนะตอนนี้เลยเพราะว่าเขาแบบเพิมใหกับมากๆทํำไมต้องเป็นสเปรย์เซรั่มพี่จา้าคืออันนี้มันเป็นสเปรย์ติดผมขาวติดผมบางคนที่แบบหัวร้านอย่างของจ้าเนี่ยจา้ยจาะจะมีปัญหาคือตรงนี้อันนี้คือตอนจา้าฉีดไปแล้วนะนิดหนึ่งนะคะ คือจะ,จะมีเวลาจะรวบผมอ่ะเออเนี่ยเห็นไหมน่ะเห็นปะหัวล้านเวลารวบผมอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นปะมีปัญหาจ้ะแล้วคนที่แบบว่าผมงอกผมอะไรอย่างงี้ตรงนี้ช่วยได้เลยแล้วตัวนองก็มีเซรั่มที่จะก็คือว่าเขามีเซรั่มอยู่ในสเปรย์ด้วยคือวันนี้เราเปิดผมบางฉีดติดผมบางใช่ไหมคะแต่วันนี้คืนดีคุณขาผมขึ้นมาด้วยค่ะเพราะว่าเซรั่มทาให้ผมเราขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราฉีดกันเร็วๆนะคะ ไม่ไม่ไมคุณแต่มันจะแห้งยากกว่าสเป,ปรย์ปกติหนึ่งะคะ่ะเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นธรรมชาติเป็นออร์แกนิกค,ค่ะแล้วก็มีเซรั่มด้วยนะคะถ้าไม่ใช้ใดก็ประมาณ5้านาทีแต่ถ้าใช้ใดก็ประมาณนาทีป่าแห้งแล้วคืออันนี้ข้อดีที่จะชอบมากๆคือหึ่งเลยไม่ระคายเคืองหนังศีรษะ2ไม่แห้ง และที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากอันนี้คุณขาไปลองหาซื้อกันนะคะไปตาเลยจ้าแม่กินพิสเมจิกแฮรนะคะลดดับลดดับอันนี้สีน้ำตาลนะคุณฉันไปได้ถุกคนนะคะไปบ้าง